ครับนี่ putter ซ่านะครับ อยู่ในร้าน Trat Mache นะครับ ร้านนี้ผมก็มาเพื่อกินอาหารนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ กะเพราหนึ่งร้อยเมนู appetizer ก่อนเลยนะครับ หนึ่ง ขนมปังกระเทียมนะครับ หมายเลขหนึ่ง สองนะครับ ขนมปังหน้าพิซซ่า ซอสมะเขือเทศ และก็ ชีสนะครับ ขนมปังหน้าพิซซ่า สามนะครับ ขนมปัง
อารมณ์
หน้ากุ้งครับ สี่นะครับ ก็คือ หอมทอดครับ หอมทอดนะครับ ร้านนี้จะมีหมายเลขบอกนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นหมายเลขสี่เหมือนกัน
น้อง น้องมินอยากไปไปไปไหนลูกเดี๋ยวลุงลุงพาไป
ไม่เป็นไรครับ
อยากน้องมินอยากไปตรงไหนคะ
ไม่เป็นไรพอดีผมยังไม่เห็นหมายเลขสี่นะข้ามไปเลยแล้วกัน
แล้วเฮียสั่งอะไรไปลูก
อ๋อ
หมายเลขห้า
เดี๋ยวขากลับไปเหยียบทรายดำ
เฟรนช์ฟรายนะครับ
แวะทรายดำเดินเล่นเดินเล่นทรายดำก่อนแล้วเราค่อยค่อยกลับนะโอเคไหมครับ
ก็สี่เหมือนกัน นี่เรียกว่าหกนะ ครับ เฟรนช์ฟรายชีสนี่แหละครับที่ผมสั่งไป
โอเคไหม โอเคไหมลูกถ้าโอเคทำแบบนี้
ก็ชอบเดินตัดกล้อง
นะ
เจ็ดนะครับ
เฮียไปไหนมาครับ
เดี๋ยวเราไปเหยียบทรายดำกันลูก
เฮียขึ้นเรือคนละลำกับแม่ซ่าเหรอครับ
ปากเป็ดทอดครับ ปากเป็ดทอด ทอด
กินใช่ไหมลูกปากเป็ดทอดเนี่ยสั่งแล้วใช่ไหมพี่เขาจดแล้วนะ
แปดนะครับก็เป็น เกี๊ยวกุ้งทอดนะ
ไม่ใช่
ไปห้องน้ำ
ครับ เก้า ทอดมันกุ้ง
ไปซื้อขนมไป
สิบมีเยี่ยมด้วย
กินเค้กไหมป้าป้าพาไป
ทอดมัน
ไป
ทอดมันกุ้งเหมือนกันนะครับ แต่ใส่ชีสนะครับ
มันก็
แล้วก็ สิบเอ็ดนะครับเม็ดมะม่วงสามรส สิบสองนะครับ
วันนี้มันทำอะไรอ่ะ
ติ่มซำเซต A กับ B นะครับ สิบสามนักเก็ตครับ สิบสี่ปีกไก่ทอดมาเช่อันนี้ก็เยี่ยมเหมือนกันครับ
ให้มันบวกทำอะไรที่ใส่ใส่
สิบห้าปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับ
เล่นเขาปิดลูก
หก สิบหกนะครับ หมูแดดเดียว สิบเจ็ด
เอาอันนี้
เนื้อแดดเดียว สิบแปดซี่โครงอ่อนทอดกระเทียม สิบเก้าแหนมซี่โครงทอดนะครับ ยี่สิบ
ก็เล่นไม่ได้ด้วย
กุ้งกระเบื้อง
น้ำเข้าจมูก
มีเยี่ยมนะครับ ยี่สิบเอ็ดกุ้ ชุบแป้งทอดนะครับ ยี่สิบสองหมึกชุบแป้งทอด
กดแล้วเหรอ
ยี่สิบสาม
ยังถ้ากด
ปอเปี๊ยะกะเพราชีส
กดแล้วนะ
มีตรึมีเตือนว่าเผ็ดด้วยสัญลักษณ์พริก แล้วก็อันนี้ก็ดีด้วยนะครับ ยอดด้วย
กด
เราไปที่หมายเลขยี่สิบสี่กันเลยนะครับ กุ้งค่ะ
โทษนะคะ
อันนี้เป็นสลัดแล้วก็ยำนะครับ
กดเลย กดเดี๋ยวพี่เขาก็ต้องเดินเข้ามาใหม่
ยี่สิบห้า กุ้งแช่วาซาบิ
ได้ไงเบนเข้ามาใหม่
ยี่สิบหก กุ้งแช่น้ำปลา ยี่สิบเจ็ด
เดินไล่กล้อง
ยำตะไคร้กุ้ง
กดดิ
ยี่สิบแปด ยำเนื้อย่าง ยี่สิบเก้า
พอก่อนไหมเฮีย
ยำสามกรอบ
พอก่อนไหมเฮียเดี๋ยวไม่จบ
หมึกทอด กุ้งทอดกระเพาะปลา
ยกมือมาวางบนพี่ดิ ลงมาทับพี่
สามสิบ ยำสามหนุ่ม
รีวิวอะไร
ไข่ปู ไข่แมงดา
เฮ้ย สามสิบพอเคาน์เตอร์
ไข่ปลาริว เซียว สามสิบเอ็ด ยำวุ้นเส้นทะเล
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
สามสิบสอง
มันเยอะเมนูมันเยอะ
ยำรวมมิตรทะเล สามสิบสาม ยำทะเลปู สามสิบสี่ ยำไข่แมงดา สามสิบห้า ยำไข่
เอาจากกี่กี่อัน
ลายเรียวเชียว
ลองลองใส่หมวกแล้วไปเข้ากล้องดิ
สามสิบหก ยำแซลมอน
ใส่หมวกไปเข้ากล้อง
สามสิบเจ็ด ยำปลาดุกฟู
ไปแล้ว เราถือหมวกไม่ใส่
แปด ยำแซลมอนปูทูน่าปู
ใส่ ถือ
สามสิบเก้า ลาบเป็ด
วันนี้เรา
สี่สิบ ลาบปลากระพงทอด
รีวิวรีวิว
พูดว่านี่คือหมวก
สี่สิบเอ็ด ลาบแซลมอน
ดู
สี่สิบสอง
ดูปากนะคะ
แซลมอน
Trat Mache
แช่วาซาบิ สี่สิบสาม ปูอัดบวกวาซาบินะครับ แค่นี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับเมนูนะครับ
ดูดูมีไข่กะเพรา